อยู่อย่างไรให้รอดจากโควิดก็คือทำตามมาตรการของรัฐบาลนะคะก็ใส่แมส ล้างมือบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแรกๆเรา ก็เหมือนกับต้านอยู่ไอ้ตรงที่ว่าโดนเตือนให้ล้างมือให้ล้างมือนะคะ แต่มาณวันนี้แล้วเนี่ยโรคมันอยู่รอบตัวเราแล้วก็ฟังธรรมท่านอาจารย์ทุกวันทุกวัน ชีวิตเราก็เปลี่ยนไปแล้วเราก็ทำตามที่ท่านอาจารย์บอกสอนตามที่หมู่มิตรแนะนำแล้วก็ตามรายการทั้งหลายที่จิตอาสาครุทั้งหลายที่ได้คอยแนะนำอยู่ในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ แล้วอีกอย่างคือเราก็ไม่ออกไปพบปะผู้คนในหมู่กลุ่มที่ ยังเป็นกิเลสกันอยู่คือการท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ไปเลยก็ตัดขาดไปเลยทำให้เรามีเวลาดูแลตัวเราได้อย่างมากอะค่ะเราก็พ้นจากโควิดได้ค่ะแล้วก็ทำอาหารกินเองก็ มีปลูกพืชผัก ทำกสิกรรมด้วยตัวเองตามที่ น้องเลี้ยงส่งพืชพันธุ์มาให้อะนะคะก็เป็นข้อที่กสิกรรมอะค่ะแต่ ก็เพิ่งจะ ได้ พืชพันธุ์ที่เราไม่เคยรู้จักเลยอะค่ะอย่างอ่อมแซบอย่างชยาแล้วก็ ต้นอะไรอีกหลายๆอย่างอะค่ะต้นที่เป็นหัวเป็นกระชายขาวเป็นอะไรพวกนี้ค่ะเราก็ได้ชื่นชมกับสิ่งที่ หมู่มิตรดีส่งมาให้นะคะทั้งพี่พาทั้งด็อกเตอร์ป้ารวมอะค่ะก็ได้รับโดยเอาสินไปแลกกันนะคะก็ได้มาแล้วก็กำลังดำเนินการอยู่ตามวิธีการที่ ได้ศึกษาอยู่ในช่องทางของกสิกรรมไร้สารพิษของท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็ในเรื่องการแบ่งปันเนี่ยก็คิดว่าที่เราเคยมีปัญหากับข้างบ้านที่เขาตีกลองดังแล้ว เราก็ได้รับความเดือดร้อนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าจะไปพูดคุยกับเขาก็กะว่าจะเอาต้นชายาไปฝากเขาด้วยอะค่ะ